เมื่อวานนี้ค่ะ ช่วงเวลาประมาณ 22 นาฬิกาโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยได้เผยแพร่ภาพพลเอกเปรมติณสูลานนท์ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และคุณพรเพชรวิชิตชลชัย ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ในฐานะประธานรัฐสภา และนายวีรพลตั้งสุวรรณประธานศาลฎีกา เข้าเฝ้าฝ่าละอองธุลีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน เพื่อทรงกราบทูลอัญเชิญขึ้นทรงราชย์เป็นพระมหากษัตริย์สืบราชสันตติวงศ์สืบไป จากนั้นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ได้ทรงรับการกราบบังคมทูลอัญเชิญ และทรงมีพระราชดำรัสตอนหนึ่งค่ะ
เชิญข้าพเจ้า ขึ้นครองราชย์ <coughs> เป็นพระมหากษัตริย์ ว่าเป็นไปตามพระราชประสงค์ ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร และเป็นไปตาม บทบัญญัติของกฎมณเฑียรบาล ว่าด้วยการสืบราชสันติวงศ์ กับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนั้น ข้าพเจ้าขอตอบรับเพื่อสนองพระราชปณิธาน และเพื่อประโยชน์ของประชาชนชาวไทยทั้งปวง
ค่ะหลังจากนั้นนะคะที่ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติในฐานะประธานรัฐสภาพร้อมกับนายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้แถลงให้ประชาชนรับทราบนะคะเป็นไปตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยค่ะ